วันนี้เอาขนมปังมาให้พี่หงค่ะ ขนมปัง เยอะมาก เหลือจากที่บาร์บีคิว ไม่กลัวคน กินจนอ้วนปัก พี่หง แต่อ้วนแบบคนแก่ใกล้หมดแล้ว พี่หงเอาโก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 พี่หงครับ พี่หง เอาออกออกพี่หง นู่น อยู่นู่นอีกกลุ่มหนึ่งไกลๆนู่นเดี๋ยวซูมให้ดู นู่นอีกกลุ่มหนึ่งพี่หงอะอยู่ไกลมาก บางตัวก็เฉยกว่าจะมาถึงก็หมดแล้วขนมปัง อยู่นู่นกลุ่มหนึ่งเห็นไหมขาวๆนู่น ไปละหมดแล้วพี่หงไปก่อนนะ